ตั้งแต่แรกเรา
เออค่อยๆดึงค่อยๆแง้มแง้มมันไป แง้มแง้มมันไปอ่ะ
โซน่าถ้าโซน่าทำได้
สองมือสองมือ
โซน่าจะได้กินฟรีนะคะ
จริงเหรอ
จริง เอ๊ะได้แล้วอ้าวนี่นี่แค่นี้อ่ะ
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ยาฮู
โชว์หน่อยไหนดู
โชว์หน่อยโชว์หน่อยลอกได้แล้ว
เอาเลยอาจารย์
อ่ะอ่ะโอเคโอเค จริงจริง
แม่จับไว้ให้หนูหน่อยใครก็ได้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ยิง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  ได้อีกแล้วได้กินฟรีได้กินฟรี
อ่ะ
ปั๊บเรียกปฏิเลย
มันเรียกปอบเปียะปอบเปียะปอบเปียะบอกดิ อ่ะเออม้วนม้วนแน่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 น
นั่นนั่นนั่น
เน้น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 โอ้โห
นั่น นี่หนูได้แล้วเห็น
เก่งมาก
เอิมกดไล
กดไล
ค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค์กด
อันนี้อันนี้ของโซน่านะคะโซน่าทำกินฟรีค่ะ
โอชิฟรี ได้กินโอชิฟรีได้กินโอชิฟรีด้วย
ของโซน่าค่ะ
โอ้โซน่าทำไมใส่หมูเยอะจังอ่ะ โอ้โหอันใหญ่กว่าเพื่อนเลยของโซน่าหมูเยอะกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
พอแล้ว
พอแล้วเอาเดียวเอาแกะแป้งมา ให้แม่ให้แม่อาร์ตช่วยแกะดิ
เอ้ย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  อันแรกเอาออกมาได้เลยเฉยเลย
อ๋อเหรอ
เฉยเลย
เฉยเลยอ่ะ
หนูได้ไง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 หนูจะเหนียวหน่อย อุ้ยขาดตรงนี้ค่ะ
อ่าอ่าอ่าเป็นด้าน
อย่าได้แล้ว ถึงจะเป็นโล มาเดี๋ยวหนูจะ
อันนี้สวยอ่ะอาร์ต
มาเอาจานมา เดี๋ยวหนูไป
อ่ะส่งให้ไหมเอ๋
หนูใส่ไว้ในนี้ดิวางอะ
งั้นหนูไปหยิบจานมา
นี่ไง
เดี๋ยวไปหนูจะทำเองหนูเป็นเชฟหนูเป็นเชฟ
เชฟ เชฟใส่หมูแค่ช้อนเดียวพอนะไม่อย่าอย่าเน้นหมูเยอะเชฟใส่ไปตรงกะริมริมมาลูก
พออ่ะช้อนเดียวอ่ะ
นี่ไง เชฟทำได้ แล้วจะตอบนะคะ
ห่อเปรี้ยค่ะ
ปอเปี๊ยะค่ะบอกไหมมาห่อปอเปี๊ยะกันก่อนนะคะ
มาขอบอกเปียกันต่อนะคะ
ลูกพันไม่แน่นเหรอ
อ่าทำยังไงบ้างคะ
ถึงว่าจะขาดถึงว่าจะขาดเลยอ่ะ
ลูกต้องห่อเอาเอาหมูเอาไว้ริมริมลูกมันถึงจะแน่นลูก เดี๋ยวแม่ใส่ให้ เดี๋ยวแม่ใส่ให้หมูหนู ผง อ่าแล้วหนูก็พับเข้าอย่างนี้
แล้วก็ม้วน
อ่าเนี่ยเนี่ยตลบตรงนี้ก่อนใช่ป่ะอ่ามันเข้ามาใช่ไหมอ่าแล้วหนูก็ม้วน ม้วนไปม้วนไป
แล้วก็เว้น
เออม้วนไปม้วนม้วน
อ่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวดูซิห่อเยอะอย่างโซน่า
ได้เยอะแล้ว
อืม
แต่หนูคน
ลอกแป้งก่อนลอกแป้ง
เฮ้ยไอ้
โซน่าบอกได้กี่แผ่นเนี่ย
ที่สมบัติเล
เก้ายี่สิบแผ่นยี่สิบอ่ะเพราะว่าโซน่ากินหมูไปสองช้อน
ย นี่นี่น่ากินน่ากิน
เดี๋ยวมาทอดกันดีกว่า
ขอกินชิ้นกะ
ก่อนอื่นเราต้องใช้ไฟกลาง
การการร้อนก่อน
ไฟกลางรู้จักป่ะไฟกลาง
ใช่
มันยังไม่เดือดเลยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มทอดแล้ว
เริ่มแล้วมา
ใช่
น่าน่าอย่าเข้าไปใกล้น้ำมัน
แล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โซน่าไปดึงกระดาษทิชชู่ข้างนอกมาให้แม่สองสามแผ่นไปเอามาลองจ้ะ
สองอันเหรอ
ใช่ลูก ตะหลิวดีกว่านะ มันง่าย
ไหนอ่ะก็ได้ยี่สิบอันใช่ไหม
ทั้งหมดมีกี่อันคะน้องโซน่า
ยี่สิบอัน
ยี่สิบอันค่ะ
เท่าไหร่ยี่สิบอัน
ยี่สิบอัน
ยี่สิบอัน
อันละสองนิ้ว
อ่า ยี่สิบอันนะคะหุ่นน่ากินมากดูดูซะก่อนนี่โอ้โห
อืม
เหลืองทองเลย
กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ